บุ๋ม ปนัดดา เปิดหน้าลูกชายให้เห็นครั้งแรก ลั่นหน้าเหมือนใคร เรียกว่าสร้างความเซอร์ไพรส์ หลังจากคุณแม่ป้ายแดงบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมายืนยันว่าท้องจริง หลังแต่งงานแบบเงียบๆกับสามีก๊อต อธิปมาแล้ว 2 ปี โดยบุ๋มเตรียมคลอดลูกชาย ในวันนี้ 22 พฤศจิกายน 65 ท่ามกลางเพื่อนร่วมวงการและแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับคุณแม่เป็นจำนวนมาก งานนี้ทำเอาคุณแม่บุ๋มออกอาการตื่นเต้น ถือเป็นการรอนับถอยหลังพบหน้าลูกชายไปพร้อมกับทุกๆคน ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวยังได้เผยภาพห้องพักที่โรงพยาบาลเตรียมคลอด พร้อมเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกชายให้แฟนๆได้เห็นครั้งแรก พร้อมกับระบุแคปชั่นด้วยว่าหน้าเหมือนใคร หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มี หนูเล็กก่อนบ่ายเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ภาพแรกคือพ่อเลยจ้าอีอีต่ายสายทานคอมเมนต์ว่า ยินดีด้วยค่ะ ขอให้แข็งแรงปลอดภัยทั้งแม่และลูก นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่าขอให้คลอดปลอดภัย ทั้งคุณแม่ คุณลูกและขอให้น้องออกมาสุขภาพแข็งแรง ยินดีด้วยนะคะ เขาเรียกว่าหล่อตั้งแต่เกิด เหมือนด้านคุณพ่อ 70% ตอนคลอดน้องคงตัวใหญ่น่าดูเลย